ตอนนี้นะครับเราก็ได้เนื้อหมูมาพร้อมกับใกล้เวลาเช้านะครับ อ่าได้มี creeper หนึ่งตัวครับ เอออย่าเลยครับ กลับฐานทัพก่อน ต่อตัวขึ้น พักก่อนเก็บของแอบนี่คือเสบียงที่เราได้นะครับ ธนูอุ้ยแม่งความภูมิใจมากได้มาจากสเกลค่าตัวแรกนะครับ ได้กระดูกมาได้ string string ก็คือเป็นเชือกนะ ได้จากแมงมุมนั่นเองนะครับ อันนี้เนื้อหมูของเรานะครับโอ้ย อ้าวเราจะขึ้นไงเนี่ย หิวแล้วอะ นึกว่า creeper เนี่ย เราจะรอยืนรออยู่ตรงนี้ถึงเช้าครับ หรือเราอาจจะไม่รอนะครับ เราจะกิน เนื้อหมูที่เราเพิ่งได้เฉาะหน้ามันได้เฉาะมามาเมื่อกี้นะครับ เราต้องทำเตาเผาก่อนนะครับ เพื่อทำให้สุกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช้ cobblestone ทั้งหมด แปด อันนะครับ มาที่ crafting table นะครับ แล้วเราก็วางเอาหินล้อมรอบแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เตาเผานะครับ ซึ่งการที่เราจะเอาเตาเผา ซึ่งเราจะใช้เตาเผานะ เราต้องมีเชื้อเพลิงนะฮะ ซึ่งเชื้อเพลิงของเราก็ เอาเป็น ไม้ แล้วกัน นะครับ คลิกขวาที่เตาเผานะฮะ เอาเนื้อวางไว้ด้านบนนะครับ เอาเชื้อเพลิงวางไว้ด้านล่างชวบนะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆเผา เฮ้ย เนื้อหมู คือคืออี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  เชื้ออันเดียวพอ พอเรามีแค่อันเดียว แล้วเราก็จะได้ cook เติม ed นะครับ เป็น past tense นะครับ pork chop งำแง่ รับรองฮะ อาหารมันยังไม่ค่อยเพียงพออะไรนะครับ เราจะต้องไปหาอาหารเพิ่มนะครับ ตัวนู้นมี creeper อยู่หนึ่งตัวใช่ไหมครับ ตอนนี้เลือดเรายังเพิ่มไม่ถึงจุดสูงสุดเราอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ โอ้ย ตัวนู้นอีกหนึ่งตัว อย่าแม้แต่จะคิด ขออนุญาตนะครับ ประทังชีวิตนะฮะ เฮ้ย ฟึบ แล้วเราก็มาปลูกข้าวต่อ ตึบตึบตึบ อย่า สามอันนะครับ พอ พอจะประทังชีวิตได้ คืนที่สองเราอาจจะมีของกินเพิ่มมากขึ้นนะฮะ แต่ก็คือสังเกตว่าเลือดมันจะไม่เพิ่มนะครับ เพราะว่ามันจะต้อง การที่เลือดเราจะเพิ่มเนี่ย เราต้องให้แถบอาหารของเราเต็มก่อนนะครับ แล้วเลือดเราจะค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดนะฮะ เราต้องกินโปรตีนนะครับ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกายนะฮะ อืม เร็ว อาหารเช้าครับ อาหารพะอาหารเช้า แล้วสิบโมงแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลย ดูจากพระอาทิตย์นะฮะ ชิ้นแรก กินเลยนะครับงาม ชิ้นที่สองฝากไว้ก่อน ระหว่างนี้นะครับ เราไปขุดต้นไม้ ไปตัดต้นไม้กันดีกว่านะครับ เพื่อ จะได้ถางป่าบริเวณนี้ เราจะได้มองเห็นทัศนวิสัยดีๆ พร้อมกับมีไม้ใช้นะฮะ คืนแรกก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ แม้เกือบใกล้ตายไปนิดนึงนะฮะ ทำ ขวานก่อน หนึ่งสองสาม เอาไม้วางไว้แบบนี้นะ ไอ้สติ๊กวางไว้แบบนี้นะ แล้วก็ขวานวางไว้แบบนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน หรือวางแบบนี้ก็ได้ รูปร่างก็เป็นขวานเหมือนกัน ทำสักอีกหนึ่งอัน หนึ่งสองสาม โอ้ ตึบตึบตึบอ่ะ ไปขุด เอ้ย ไปตัดต้นไม้ทำลายป่ากันครับ สังเกตว่าไม้นะฮะ จะสังเกตว่ามันจะมีหลายสีสันนิดนึงนะ เพราะมันคนละชนิดกัน อย่างไม้สีขาวมันก็จะเป็นสีขาว ไม้นี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล เลือดเนี่ยมันก็ไม่ได้ ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะ คือที่มาตัดต้นไม้เพราะว่ามันอาจจะมีแอปเปิลตกมาให้เรารับประทานบ้างนะฮะ ตัดต้นไม้นะ มันก็จะได้ทั้งแอปเปิลได้ทั้งไม้ โอ้ สารพัดนะฮะ คือเห็นป่ะ หลอดอาหารมันเกือบเต็มอะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราไปกินเนื้อใช่ไหม มันก็เสียดาย เพราะว่าหลอดอาหารเราเต็มใช่ไหม มันก็เสียดายของอีกอะ ที่ว่ามันแบบมันไม่เต็มที่ คือแบบพอเนื้อเงี้ย มัน มันเพิ่ม เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่แหละคือสิ่งที่กลัวแหละ ตัดต้นไม้อยู่ เนื้อสีเขียวมัน มันกลืนกับธรรมชาติขนาดหนัก มาดิ ตามมาเลย ลงไป มันไม่ลง มันฉลาด เวอร์ชันใหม่มันจะฉลาดเป็นพิเศษ มา วิธีวิ่งนะครับ การจู่โจมนะครับ ก็คือเราต้องวิ่งนะครับ แล้วเราก็ เฉาะมันนะครับ วิ่ง วิ่งชนให้มันกระเด็นนะครับ เอ้ย อย่าเพิ่งระเบิด นี่ เย้ ใน เอ็กซ์ พี ด้วย คือถ้าระเบิดนี่รู้เรื่องเลยนะ คือตายเลยนะเนี่ย ตัวนู้นมีแอปเปิลไหมไม่มีนะฮะ โอเคนะครับ เราก็เข้าสู่สถานะปกติการตัดต้นไม้นะฮะ มา creeper มาได้ไง ใครแกล้งมาเนี่ย เพราะฉะนั้นในเกมนะครับ เราอยู่ในป่าเราควรมองซ้ายมองขวาดีๆ ไม่ใช่ตัดต้นไม้เพลินๆชิลกับชีวิตนะครับ มิฉะนั้นอาจจะ blow up ได้ build up ได้นะครับ แอปเปิลฟ้าประทานกรุณาส่งแอปเปิลมาให้ข้าสักหนึ่งลูก ได้ไหม please ปีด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 ส่งแอปเปิลมาให้สักหนึ่งลูกเถอะ ปีดปีด please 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 ไม่เอา creeper นะ please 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 โอ้ไม่มี มีแต่ต้นอ่อน ต้นอ่อนเนี่ยครับช่วงแรกๆ อ้าว ตกลงมันจะตกให้ไหมเนี่ยฮะ ต้นอ่อนช่วงแรกๆเนี่ย มันอาจจะดูไม่สำคัญแต่จริงๆก็สำคัญเพราะมันใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาได้นะครับ อย่างสมมุติเราต้องการเผาเนื้อหมูแค่ชิ้นเดียวอย่างเงี้ย เอาไม้ไปสักบล็อกหนึ่งมันก็เปลืองอะนะ เฮ้ย ตรงนั้นแกะ แต่ไม่มี creeper โอเค ปลอดภัย เย่ ปลอดภัยครับ ขุดไม้ต่อเลยครับ ตรงนี้มีถ้ำบอกแล้ว ยิ่งอยู่บ้านอยู่ใกล้ถ้ำนี่แบบโหมันจะสนุกน่าดูเลย แล้วแอปเปิลค่าน้อยอยู่ไหนเนี่ย ฮะ กรุณาส่งมาให้สักลูกหนึ่งเถอะ กดอันนี้ใช้ Optifine นะครับ ถ้ากด Control Control นะครับ มุมด้านซ้ายล่างนะครับ จะเป็นการซูมนะฮะ ข้าวโตยัง โตในระดับหนึ่งแล้ว เช่ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ข้าวเพิ่งโตนิดเดียว คิดซะว่าเราเล่น Harvest Moon นะครับ ไปนั่งหาเมล็ดแล้วก็มาปลูกนะ คือช่วงนี้คือเราต้องยังไง ปลูก ปลูกช่วงนี้ใช่ไหม แล้วจะได้กินในวันหน้าอะไรเงี้ย ช่วงแรกๆนี่แบบรันทดเหลือเกิน มีหมูกี่ตัว หนึ่ง สอง เหลือไว้อย่างน้อยสักประมาณสองตัวเพื่อเอาไว้ขยายพันธุ์นะฮะ อย่า อย่าเฉาะหมดนะฮะ เดี๋ยวจะอดอ่ะ รออย่างนี้ แอปเปิลคงไม่ตกแน่ ลงทุนกับชีวิตไปเลยครับ เอากินหมูกันเถอะ ไอ้จ้ะ หมูกระทะ อ่ะ นั่นนี่ เอาต้นอ่อนเลย เอาต้นอ่อนมาเดิมเลย อ่ะ ต้นอ่อนเนี่ย เชื้อเพลิงเห็นป่ะ มันจะหมดเร็ว แต่คือแบบบางครั้งเราอยากใช้นิดเดียวอย่างเงี้ย งำ งำ ไม้นะฮะสังเกตว่ามันจะแบบแต่ละไม้สีมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมอันนี้ ป่าไม้ในเขต snow มันก็จะสีอีกแบบหนึ่ง แต่ snow จะมีปัญหานิดนึงคือไม้มันสูง แล้วมันตัดลำบากเนี่ยต้องต่อตัว นะฮะ หมดยังหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ากว่าจะตัดได้แต่ละต้นมันช่างลำบากยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน แล้วเกิดตัดต้นเตี้ยๆอย่างเงี้ยเออมันก็สบายหน่อยอะ เฮ้ยไข่ แสดงว่าแถวนี้ต้องมีไก่ ไก่ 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 ไก่อยู่ไหน ไม่ฆ่าหรอกฮะไก่ไม่ฆ่าหรอก เอาไว้เก็บเก็บเอาไว้กิน <laughs> รอรอเวอร์ชันใหม่ออกมา รออยากโดนไก่จิกเล่น ไก่จิกเด็กต้อยเด็กต้อยบนปักอก แก อ่า สังเกตไหมพอแถบล่างปุ๊บเลือดเต็มทุกอย่างเต็มรู้สึกแบบเฮ้ยมีความสุขมากนะ ก็คือแบบไม่ต้อง กลัวอะไรกับชีวิตมาก ลองดูดิถ้าเกิดสมมติเลือดเหลืออยู่สองหลอดเงี้ยโหใครเขาจะไปกล้า เผชิญหน้า creeper ใช่ไหมใครไปกล้าขุดต้นไม้ใช่ไหมเดี๋ยวขุดขุดอยู่จ๊ะเอ๋โอ้แบบเมื่อกี้ เอ้ยอันนี้เห็ดนะครับ เป็น item ที่ ส่วนใหญ่จะเจอในถ้ำนะฮะ ถ้าเห็ดดำกับเห็ดแดงมาปะทะกันนะครับ ตูม กลายเป็นซุปเห็ดนะครับ ในเกม Minecraft ไม่มีซุปไม่มีโกโก้คันนะครับ โทษทีครับ ใน โอเคหมดละ ในนี้จะกลายเป็นซุปเห็ดนะครับ ตอนนี้นะครับท้องฟ้าเราก็เริ่มมืดอีกแล้วนะครับ โอ้ ข้าวของเราโตมาอะแหยมหนึ่งนะครับ อ่า สังเกตตรงนู้นนะฮะจะมีสีเขียวๆนะครับ ตรงนู้นเป็นต้นไผ่นะครับ และด้านล่างก็เป็นปลาหมึกนะครับ เป็นสควิดนะครับ ต้นไผ่เอาไว้ทำน้ำตาลนะฮะ หรือน้ำตาลก็ไว้ทำเค้กนะฮะ หรือต้นไผ่ก็ไว้ทำเป็นหนังสือก็ได้ หนังสือก็แบบทำเป็นไอเออทำเป็นบล็อกชั้นวางหนังสืออะไรอย่างงี้ก็ได้ ทำเป็นห้องสมุดอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้ว monster ทุกชนิดอย่างเช่นไอ creeper ตัวเขียวๆนะครับ เราต้องปักไฟเพราะว่าส่วนใหญ่ monster พวกเนี้ยนะครับ มันจะเกิดในที่มืดนะฮะถ้าสมมติแถวรอบบ้านเรามืดนะครับ มันก็จะอันตรายนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติใครที่เล่นแบบในพวก เอ่อ multiplayer ในเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะมีผู้เล่นที่แบบมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยเขาจะปักปัก torch ให้อย่างเงี้ยแล้วมันจะสว่างอ่ะมันจะไม่ค่อยน่ากลัวอะไรหรอกเท่ากับเล่นคนเดียว เล่นคนเดียวแล้วมันจะ โดดเดี่ยวนะฮะ ไอเทมที่เราได้มากันในวันนี้ก็จะมีต้นอ่อนนะครับ แล้วก็เห็ดนะครับ เห็ดเราสามารถทำฟาร์มเห็ดได้นะฮะ ก็คือต้องอยู่ในที่มืดพอสมควรนะฮะ ตอนนี้มืดเรียบร้อยแล้วนะครับ คืนที่สองนะผ่านไปด้วยดี พร้อมกับเกือบโดน creeper ระเบิดนะ สังเกตว่าเวลามันจะผ่านไปเร็วใช่ไหม เขาเรียกว่ามันจะ คือถ้าเล่นในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เวลามันจะผ่านไปช้าใช่ไหม ยิ่งผู้เล่นเยอะเนี่ย เวลามันจะผ่านไปช้ามาก เพราะว่า เวลามันจะเดินช้าลงอ่ะ คือใช้ศัพท์ง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเซิร์ฟเวอร์มัน lag นั่นเองนะครับ ก็คือเวลาทุกทุกอย่างมันจะเดินช้าลงหมดนะฮะ การเดินของ creeper การจู่โจมอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะช้าหมดนะครับ ซอมบี้เดินช้า ทุกอย่างช้าหมด การเผาทุกอย่างช้าหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลามันก็จะเดินช้าด้วยนั่นเองนะ นั่น Enderman ครับกรุณาอย่าว่าอย่าไปมองหน้ามันเด็ดขาดนะครับ Enderman นะมีคุณสมบัติ คือเราสามารถมองเห็นมันที่มืดได้นะครับ ผ่านตาของมันนะฮะ ลองมาให้มันหันมาทางนี้ดู แล้วก็อีกข้อหนึ่งสำคัญนะครับ เราห้ามไปมองหน้ามันนะครับ เรามองได้แค่บริเวณ ขามันเท่านั้นนะครับ ถ้าเราไปมอง อู้ ถ้าเราไปมองเอวมันนะครับ มันจะเริ่ม มันจะมีเสียงคาระคำรามนะครับ แล้วมันก็จะมา วิ่งจู่โจมเราจากด้านหลังนะครับ เราเก็บของก่อน เพราะว่าอันนี้ไม่ได้สั่งให้มัน keep inventory นะครับ ก็คือไม่ได้สั่งให้มันเก็บของนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่า Enderman เป็นยังไง มันหายไปแล้ว อู้ มันรู้ได้ไงว่าเราจะไปจู่โจมมัน มันเลยหายไปเลย น่าเกลียดขี้โกงมากครับ โอเคนะครับ เราไปเข้าถ้ำกันดีกว่านะ อ่า เข้าถ้ำนะเราจะต้องมีดาบนะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์ให้แสงสว่างนะ ก็คือทอชของเรานะฮะ หนึ่งสองสาม เอาเนื้อไปด้วย จึบ เราไปดูกันว่าด้านล่างเนี่ยเราจะได้อะไรจากมันไปบ้างนะครับ จากถ้ำนี้ไปบ้าง อันนั้นเป็นภายนอก อ่ะ เราลงยูเทิร์นด้านซ้ายต่อแล้วกันนะ ตึมตึมโอเค เวลาเราเดินเนี่ย เอ้ย เวลาเราขุดถ้ำเนี่ย เราห้ามขุดดิ่งลงไปนะ เพราะบางครั้งมันอาจจะแบบมีกับดักอะไรอย่างเงี้ย คือขุดไปปุ๊บว่ายลาวา สนุกเลยครับ ว่ายในน้ำส้มนะฮะ อ้าว ขุดมาที่เดิมทำเตี่ยอะไรเนี่ย ด้านขวาได้ยินเสียงสเกลนะฮะ เงียบๆครับ อ่ะ ลองขุดตรงไปดูแล้วกัน มันจะมีไหม เดี๋ยวซ้ายครับ ได้ยินเสียงอ่ะ ได้อันนี้จากเสียงนะ โอเคหยุดฟัง ไม่ได้ยินเสียงตอบรับใดๆทั้งสิ้น อืม อ่ะ เงียบๆ ที่จะฟังมันไม่ได้มันกวนกวน พอจะฟังหน่อยปุ๊บเงียบ เป็นซะอย่างนี้ อ่ะเหลือตรงนี้หน่อย นะ เฮ้ยเห็นแล้ว อียะปิดก่อน <laughs> อยู่ไหน นี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเล่น พี บี ยังไงเนี่ย เยี่ยมร้อย มันมองเท่งเรียบร้อยแล้วครับชาทัน โอเคเราลงไปต่อนะครับ ตรงนี้มันจะมีถ้ำลงไป ออกไปทะลุไปข้างนอกนะ สังเกตนะว่า ว่า หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง นี้จะไม่ค่อยเน้นเน้นบ้านเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเน้นลุยนะ เพราะว่าการที่เราสร้างบ้านเนี่ยเราสร้างทีหลังก็ได้ไม่ต้องรีบสร้างหรอก ช่วงนี้เราเน้นลุยอย่างเดียวฮะ โอเคนะครับ แล้วเราก็ได้ฐานมานะครับ การที่เราสมัยก่อนเวอร์ชันก่อนๆนะสังเกตว่าจะเห็นสร้างบ้านใต้ดินเพราะว่าเวลาเราจะสร้างบ้านเราก็ต้องขุดใช่ไหมขุดให้มันขยายใหญ่พอเราขุดปุ๊บเราก็จะได้แร่อย่างนี้ แต่อันนี้คือลองเปลี่ยนแนวดูไง มามาอยู่เป็นมนุษย์ด้านบนบ้าง มันก็จะอีกแบบหนึ่งนะเพราะว่ามัน ต้องแบบไปเผชิญหน้า creeper อะไรอย่างเงี้ย ทำอาหารกิน ติ้งดิงตึ้งดึง ติ้งดิงติ้งดิงเนี่ยเสียงเอฟเฟกต์ มีถ่านอีกไหมถ้าสมมติเราขุดแล้วเราเจอถ่านเนี่ยเราก็ต้องขุดรอบๆนะ ที่ขุดพังแยว เฮ้ย โอ้ย โอ้มีการแอบด้วยแหม monster ฉลาด เฮ้ย พี่ รู้ไหมครับว่าเวอร์ชันก่อนๆเก่าๆนะแบบเก่าจริงๆ creeper นะมันจะพออยู่ใกล้เรามันจะไม่ระเบิดนะฮะ creeper นะเวอร์ชันเก่าๆนะมันจะระเบิดต่อเมื่อนะฮะมันตายนะครับพอถึงจุดที่มันตายปุ๊บมันก็จะระเบิดตัวเองนะแต่นี้มันกลับทางไหนวะเนี่ย ยังมืดอยู่นะ บอกแล้ว creeper เนี่ยมันอันตราย ตรงนู้นมีแกะเอ้ย สวยแล้วเฮ้ยเฮ้ย เอาดิ